ลูกชายครับ พี่หยอดครับ พี่หยอดไม่สบายเหรอครับ อืม แม่ว่าพี่หยอดไม่สบายแน่เลยเนี่ย นะ ไปเที่ยวมาหลายวัน เป็นอาทิตย์เลยนะ สองสามวันกลับบ้านทีง บ้านเขาไม่ค่อยนอน เพิ่งจะมานอนในบ้านนี่แหละ ปกติแล้วจะไม่นอนในบ้าน มากินอาหารแล้วก็จะออกไปนอนข้างนอก วันนี้สงสัยจะไม่สบาย ดูหน้าตาย จมูกแลแห้งๆ นอนตั้งแต่เช้าแล้ว อาหารก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ปกติจะกินอาหารเยอะ กินเสร็จแล้วก็จะออกไป หาที่นอน ชอบนอนตามป่า ไม่ชอบความวุ่นวาย ไม่สุงสิงกับใคร พี่หยอดอยู่ในบ้าน ปลานิลก็เลยต้องอยู่ในกรง ปลานิลออกมาไม่ได้ ออกมาได้แต่บัวขาว ออกมา บัวขาวออกได้ตัวเดียว ปลานิลออกมาไม่ได้ ต่อให้หลับอยู่ ก็ได้ยินเสียง เนี่ย นิสัยของพี่หยอดนะ ถ้า ไม่ ยุ่งวุ่นวายกับเขา เขาก็จะไม่ยุ่งวุ่นวาย จะไม่อะไร นอกจากจะไปขู่ใส่เขาก่อน พอไปขู่ใส่เขาปุ๊บ แล้วก็ เป็นเรื่อง ก็จะอยู่ในบ้านไม่ได้